ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Whip Thailand แหล่งรวมพลังแห่งเทคโนโลยีความเร็วและนวัตกรรมสุดล้ำไม่ว่าจะเป็นบนท้องถนนกลางอากาศหรือในสนามรบถ้าคุณคือคนที่หลงใหลในเครื่องจักรทรงพลังและล้ำสมัย คุณมาถูกที่แล้วครับอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการอัปเดตล่าสุดจากโลกของยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหาร วันนี้เราจะพาคุณขึ้นสู่ท้องฟ้าแห่งเอเชีย เพื่อเจาะลึกหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในยุคปัจจุบันนั่นคือเฉิงดู เจ สิบ ซี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก หรือที่รู้จักกันในชื่อ มังกรเกรียงไกร ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่จีนภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก และรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ทรงพลัง ฉลาดล้ำและอันตรายยิ่งกว่าเดิม มาเริ่มจากภาพรวมกันก่อน เจ สิบ ซี เป็นเครื่องบินขับไล่แบบเครื่องยนต์เดี่ยว พัฒนาขึ้นโดยบริษัทเฉิงดู Aircraft Industry Group ของจีนโดยเป็นส่วนหนึ่งของตระกูล เจ สิบ ที่เข้าประจำการในกองทัพอากาศปลดแอกประชาชนจีน พี แอล เอ เอ เอฟ มาตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ สองพัน ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา เจ สิบ ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านเรดาร์ระบบควบคุมอาวุธและความสามารถในการพรางตัว สิ่งที่ทำให้ เจ สิบ ซี รุ่น สองพันยี่สิบหก โดดเด่นกว่ารุ่นก่อนคืออะไร อย่างแรกคือการติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งคือเรดาร์แบบ Active Electronically Scan Array ที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้รวดเร็ว มีระยะไกลและต้านทานการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ดีมาก ในยุคที่สงครามอิเล็กทรอนิกส์กลายเป็นหัวใจหลักขององค์การรบทางอากาศ ระบบเรดาร์นี้จึงถือเป็นอาวุธลับชิ้นสำคัญของ เจ สิบ ซี ด้านเครื่องยนต์ก็มีการอัปเกรดเช่นกันโดยรุ่นปี สองพันยี่สิบหก เปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบ บี ไทแฮงที่ผลิตในประเทศจีนเองแทนที่เครื่องยนต์ เอ แอล สามสิบเอ็น เอฟ เอ็น จากรัสเซียที่ใช้ในรุ่นก่อนหน้า เครื่องยนต์ใหม่นี้ให้แรงขับมากกว่า ประหยัดเชื้อเพลิงและเชื่อถือได้สูงแถมยังรองรับหัวฉีดควบคุมทิศทางแรงขับ Thrust Vectoring Nozzle ทำให้สามารถบังคับทิศทางได้เหนือชั้น พลิกตัวได้รวดเร็วเหมาะกับการรบระยะประชิด โครงสร้างของลำตัวยังคงรูปลักษณ์เพรียวลมเช่นเดิมแต่ภายในเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เจ สิบ ซี ปี สองพันยี่สิบหก ใช้วัสดุคอมโพสิตเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์ แม้จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบแบบ เจ ยี่สิบ แต่ก็สามารถพรางตัวจากเรดาร์ได้ดีขึ้น ลดโอกาสถูกตรวจจับในสนามรบ เรื่องอาวุธต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เจ สิบ ซี บรรทุกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ พี แอล สิบห้า และ พี แอล สิบ ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดในระดับเดียวกัน พี แอล สิบห้า มีระยะยิงไกลระดับ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลเมตร ซึ่งอยู่ในระดับเกินสายตา Beyond Visual Range และบางครั้งยังอยู่ในระยะที่ศัตรูยิงกลับไม่ได้ด้วยซ้ำ ในระยะใกล้ พี แอล สิบ ที่ใช้ระบบนำวิถีอินฟราเรดช่วยให้ เจ สิบ ซี มีความสามารถในการรบกลางอากาศระยะประชิดที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะเมื่อทำงานร่วมกับระบบเล็งผ่านหมวกนักบิน Helmet Mount Sight เจ สิบ ซี ยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีแม่นยำขีปนาวุธต่อต้านเรือและขีปนาวุธร่อนโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ทำให้สามารถรับภารกิจทั้งรุกและรับได้อย่างครบถ้วน ในส่วนของห้องนักบินและระบบควบคุม เจ สิบ ซี รุ่นใหม่นี้มาพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ Glass Cockpit ระบบควบคุมการบิน Fly by Wire และระบบรบทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย ทำให้นักบินสามารถรับข้อมูลภารกิจ การแจ้งเตือนภัยและสถานการณ์โดยรอบได้แบบเรียลไทม์ เจ สิบ ซี มีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์การทหารของจีน เพราะมันเป็นเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพสูง แต่มีต้นทุนต่ำกว่ารุ่น ห้า อย่าง เจ ยี่สิบ จึงสามารถผลิตได้จำนวนมาก และใช้เป็นกำลังหลักได้ในระยะยาว ไม่ใช่แค่จีนเท่านั้นที่สนใจกองทัพอากาศปากีสถานก็ได้จัดซื้อ เจ สิบ ซี รุ่นก่อนหน้าไปใช้งานแล้วในชื่อ มังกรแห่งตะวันออก และมีแนวโน้มว่าอาจสั่งซื้อรุ่นปี สองพันยี่สิบหก เพิ่มอีกในอนาคต ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องบินจากชาติตะวันตก เช่น เอฟ สิบหก วี Rafale หรือ Eurofighter Typhoon เจ สิบ ซี ก็ถือว่าไม่เป็นรองในหลายด้านโดยเฉพาะในเรื่องรัศมีปฏิบัติการอาวุธและระบบอิเล็กทรอนิกส์แม้จะไม่ล่องหนเท่า เอฟ สามสิบห้า แต่มีความคล่องตัวสูงและสามารถต่อสู้ระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกจุดสำคัญคือการเริ่มผสานระบบ เอ ไอ และระบบประมวลผลขั้นสูงเข้ามาในเครื่องบินรบจีนยุคใหม่ ซึ่ง เจ สิบ ซี ก็ได้รับประโยชน์จากเทคโนโลยีเหล่านี้ เช่นระบบตรวจจับภัยคุกคามอัตโนมัติ การรบทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ปรับตามสถานการณ์ และการเชื่อมต่อข้อมูลกับอากาศยานอื่น ๆ ในอนาคต เจ สิบ ซี จะยังคงได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านซอฟต์แวร์เรดาร์และอาวุธอาจกลายเป็นเครื่องต้นแบบสำหรับเทคโนโลยีที่จะนำไปใช้กับเครื่องบินรบยุคที่ หก ด้วยซ้ำ สรุปแล้ว เจ สิบ ซี ปี สองพันยี่สิบหก คือตัวแทนแห่งความก้าวหน้าทางทหารของจีน และเป็นเครื่องบินที่ไม่ควรมองข้าม ไม่ว่าจะในแง่วิศวกรรมความสามารถหรือบทบาทในเกมการเมืองระหว่างประเทศ ขอบคุณที่รับชม Auto Whip Thailand ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเราเราจะพาคุณไปพบกับเครื่องจักรทรงพลังและนวัตกรรมสุดล้ำอีกมากมาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ